สวัสดีครับวันนี้เรามายิงปลาบนสะพานครับสามนาย สามทหารเสือครับ ที่สะพานสาย8นี่ครับ สวายครับผม มากับนี่ครับ มินิครับ ชัก65เหมือนเดิมปี50นี่พยาง2เส้น วันนี้ใช้ลูกนี่ครับ ไทเทครับ นี่35เซนไทเทของช่างวันชัยครับ เรามาดูครับว่า จะโดนหรือไม่โดน ไปชมผลงาน น้ำนิ่งๆเงี้ยแทงมาสักทีดิ จะขอเน้นๆเลย
จ้ะมีเน้น
เน้นไม่ได้นะ
ยกยิงเหมือนเดิม โอ้ยหลุด
โดนดิโดนดิ
โอ้ยหลุด
โดนดิโดนดิ
พอโดนไหม
ไม่โดน
ผมหลุดหางอะนี่
นายันโดนลงก่อนไงขึ้นสวยชิบหาย
อยากเห็นตั้งแต่ขึ้นแล้วอ่ะ
โอ้โห
สามคนไม่มีใครโดนเลยโอ้ยบ้า
เออวะ เฮ้ยโดนได้ไงวะไปเข้าต่อเข้าต่อ <laughs> ดึงไว้ก่อนตือไว้ก่อนเด้อเข้าแล้วชิบหายแล้ว บันไลแล้ว
ไหลเกิน
ไปแล้วครับทำไมเขาโดนทำไมผมไม่โดนนี่มันวนมามันยันแน่นอนเลย แป๊บนึง
ขึ้นขึ้นขึ้น
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยหลุดไปแล้ว
เฮ้ยยังไม่หยุดหมุนอยู่หมุนอยู่เห็นอยู่ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนนะยันปล่อยก่อน ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เหี้ยแล้ว
ทำไมอะ
พันไม้แล้ว
ปล่อยมันปล่อยมันเฮ้ยชิบหายแล้ว เป็นเดียวพอแล้วมั้ง
เฮ้ยอย่าไปขึ้นอย่างนั้น ขึ้นเลยมันได้มันมีตัวนั้นช่วยยึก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 อยู่
ใช่ผมยิงเส้นเดียวพอแล้วมั้ง
ไม่เอาขึ้นสองเส้นเลยเดี๋ยวมันจะไปพันอะไรเนี่ย
โดนได้ไงวะ ฟุกจัด
ปุ๊บจัด
ฟุกจัด ดูหน้าคนยิงเนี่ย
ล่อหัวเลยนะล่อหัวเลยนะ
ให้ผมยิ้มหัวเหรอ แล้วผมจะอายเขาไหมล่ะ
ชักไหม
โดนเปล่าเนี่ย
โดน
เฮ้ย
โดนไหม
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยหลุดโอ้โห
เฮ้ยลูก
ตายฮะ
อะไรวะลูกดอกมันหลุดอ่ะ เฮ้ย
ดูดิ ของผมก็จะหลุดแล้ว
จับก่อนจับก่อน อะไรอ่ะ
ลูกดอกผมก็จะหลุดแล้วอ๋อ
แป๊บนึง รอแป๊บแป๊บมันโดนนั่นน่ะ
มันดูนะดิ ลูกดอกจะหลุดแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง เอาแล้วเอาแล้ว เวรกรรมเลย
อะไรวะ
เนี่ยยิ่งรีบมันยิ่งช้าเนี่ย
เออ ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบ ยอมแล้วมันยอมแล้ว
ผมมาใจเย็นนะยันน่ะอย่า <laughs> เร่งดิ <laughs> ยิ่งเร่งยิ่งล้นนะครับพี่น้อง สองเส้นนะ สองเส้นกันนะ มันไกลไง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นะยันบอกไม่ต้องรีบมึงก็รีบสักหน่อยก็ได้มั้ง
หัวไหม
ตายไปแล้ว
โดนไหม
ตายไปแล้วมั้ง เฮ้ยจะบอกไม่โดนอ่ะ
โอ้ลูกดอกหลุดอีกแล้วนะ
เฮ้ยทำไมไม่หลุดอ่ะ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เออ
ชิบหายละ
เฮ้ย
โดนนะเมื่อกี้ก็โดนนะ
โดน
ไม่ใช่ไม่โดน มีงานครับพี่น้องครับมีงาน <laughs> หมดแล้วบ้างลูกดอกกูเนี่ย
มัดอีกโลกมัดอีกอย่างหนึ่งมัดอีกอย่างหนึ่ง มัดอีกอย่างหนึ่ง
เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ ตายแล้วเลยนะ3 รูแล้วนะ
เออน่าจะนี่ละ แต่ต้องยื้อเอาไว้หน่อย มัดดีๆมัดแน่นๆไปเลย
อะไร
เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
ยันปล่อยสายเลย ตัดเลยนะยันตัดเลย ตัดไหมล่ะตัดเลย ไป ช่างลูกดอกครับ เห็นแล้วก็ ต้องมีสปอนเซอร์แล้วล่ะ ใส่ลูกดอกแล้วหลุดเนี่ยต้องมีสปอนเซอร์แล้วล่ะ ถ้าดูก็ พิจารณาแล้วนะครับช่าง โอ้ยตัดเลยนะยัน
ฮะ
ตัดเลย
เอาเลยเหรอ
ตัดเลย
อ่ะถือว่า
นี่ป่ะ
จับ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 
แฉว
โอเคขอบคุณครับ
ระวังระวังระวัง
โอ้โหของพี่ยิงเข้าหัวนี่ว่ะ
พันผมหมดเลย
<laughs>
เอาบอหมุน บอหมุน
ฮะปล่อยเลยเหรอหลุดปล่อยดอกเลย
เอามีสายไปก่อนเดี๋ยวมัน
ผมซ้ำเมื่อกี้ ลูกดอกผมหลุดไป2 ลูกอ่ะ ผมงงมากเลย
เดี๋ยวเอาครีมตอบครับเดี๋ยวผมเอาครีมตอบ
มัดยังไง หูเข้าหัวเลยอยู่เลยอ่ะ
พันสายไปก่อน ออก
โอ้ยิงอย่างนี้เลยอ่ะ
แกะยังไง
เขาก็ถักเขาก็อย่างเหมือนผมนะ2 ลูก
เหมือนกันเหรอผมว่ามันง่าย
ผมติดหนังนิดเดียวดูดิจากนี่มานี่เอง
ไม่โดนได้ไงวะ
ขอบคุณครับ
โคตรฟุกอ่ะ
เฮ้ยโดนไหม
ไม่โดนว่ะนะยาน
ต่ำวะ
เรียบร้อยครับหมดเวลา แดดออก บ่ายโมงกว่าแล้วน้ำเปลี่ยนครับ หมดเวลายิงครับนี่ครับได้มา2 ตัว ผมยิงโดนตัวเล็กหาง ชะโดกัดหางขาด มันขึ้นมาผมเลยยิงโดนไป1 ตัวนายันได้ตัวใหญ่5 โลกว่า น่าประมาณ5 โลกว่า ยังพอได้มีตัวยิงครับเช้าๆครับต้องมาเช้าๆ นี่ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับช่องน้าปอพลังโม้ ไปครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม